สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับ คลิปนี้จะพาไปที่ด่าน ห้าร้อย
คือมันแบบว่า
แปดสิบห้า นะครับผม
เงินเดือนเขามัน
เจ็ดสิบสอง อ่า ไอเทมเจลลี่นะครับ กับ ยี่สิบแปด บล็อกทึบที่ต้องการให้มา ยี่สิบสี่ move
มันลูกสาวคือคือแล้วแบบว่าสตางค์สตางค์แต่ละครั้ง
สลับ candy ให้กระแทกกับบล็อกทึบก่อนนะครับ ทำลายบล็อกทึบได้มากเท่าไหร่ เพิ่มจำนวน candy ได้มากเท่านั้นนะครับ มีโอกาสที่จะได้ไอเทมพิเศษมากขึ้น
อืม แล้ววันนั้นคือวันนั้นหนูก็คิดว่าตามมาหนูบอกว่า เออคือพวกนั้นคือ คือมันจะอยู่ อืมแต่ทีนี้เขาคือเหมือนแบบมีเออมีแค่ อย่างมากอย่างมากสุดก็อย่างมากสุดก็สามถึงห้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนแบบเขาให้งานเขาก็บ่นว่า บอกว่าไม่พูดหน่อยเหรอเขาก็บอกว่าเงินเดือนเขาหนูตั้งหลาย กูรู้นะหนูได้เงินเดือนเท่าไหร่กูยืนกันอยู่ตรงนี้กี่ปี
ดีงาม
แม่ง ไม่เคยถามเลยไม่พูดสักคำเออ
สุดๆไปเลยอะ
ไม่เคยพูดสักคำ พี่แบบเฮ้ย คือพี่ไม่เคยพูดสักคำว่าอยากได้เงินเดือนเพิ่มคือก็อยากอยู่ออฟฟิศหรูๆออฟฟิศหรูๆคือมีแต่คนทั้งนั้นที่แบบ สั่งนู่นสั่งนี่เข้ามาหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อย พี่แบบอืม ถ้าคนที่เขาพูดเรื่องนี้คือ คือพวกนั้นแม้ไม่ต้องมาพูดกับพี่ คือแบบว่า คือพวกนั้นคือเลี้ยงดูปูเสื่อแบบอื้อหือ คือแบบพี่แบบว่าอยากกินอะไรคือสั่งให้กินเลยอะไรอยากกินอะไรสั่งให้กินอะไรอย่างเงี้ย
เลิศอะ
คือมีกี่ครั้งที่ผ่านมาพี่ก็พูดอย่างนี้
เลิศอะ ดีงาม
อืม คือแล้วแบบว่า คือ สี่โมงอะไม่ทำงานกันละกิน แล้วพอพวกเราเราไม่ต้องทำงานเราไม่ทำงานเราเรียกเราไปกินเรียกเราไปกินเราเพราะว่าเราไปกินงานเราก็ไม่เสร็จ
สุดๆไปเลยอะ สุดยอด
ก็ อืม อืม ก็เลยแบบว่าตอนเนี้ยมันคือ
เลิศอะ
เห็นเวลามีกดอารมณ์ตัวเองสุดๆแล้ว
ดีงาม
ยัง ยังไม่
สุดๆไปเลยอะ
ทำมาส่งพี่แค่ร้อยห้า เออพี่ก็เลย เออพี่รู้ว่า
อือหือ
สุดๆไปเลยอะ
อือหือ ไม่รู้จะใช้ ไอเทมไหนดีเลยนะครับเนี่ย ใช้
เองที่
อื ม
จำได้ที่
มีทั้งสี่กงจักรหลากสีนะครับ
เคย
วางระเบิดดีกว่าครับ บึ้มบั้มเซมเบ้ดี อือหือ
พี่ก็คือเนี่ย
โอ้โห ไม่
สุดๆไปเลยอะ
สามดาวต้องมานะครับ ถ้าไม่มานี่ อือหือ
เราก็ลองให้เขาเห็นความสมบูรณ์ของเรา
จะโหดร้ายกันเกินไปแล้ว
ดีงาม
ไม่ ไม่ให้คุณดูเหี่ยว
โอ้โห จะไม่ได้สามดาวเหรอ
ดีงาม
ที่พี่ส่งให้เหี่ยวทำ
โอ้โห ขออภัย
ของพี่นี่คือแบบ
อะไรเนี่ย
มาเต็มสเต็ป ถ้าเทียบกับพวกพวกโลโก้
เฮ้ยจะเน็ตหลุด
คือแบบ
น้ำตาจะไหล
ก็คือ ไม่สนใจ
น้ำตาจะไหล
มาทำงาน